การมาถึงตอนสุดท้ายช่วงสุดท้ายนี้ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะว่า เมื่อมี การเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีวันแรก วันสุดท้ายก็ต้องมาถึงอย่างแน่นอนอันนี้มันเป็น กฎตายตัวของสังขาร กฎตายตัวของโลกใบนี้นะทุกท่านจึงควรใช้ปรากฏการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานี้ เพื่อที่จะพิจารณาให้เกิดปัญญา สิ่งใดๆก็ตามที่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น สิ่งนั้นก็ต้อง ถึงคิวถึงวาระหมดไปในที่สุดอันนี้ก็เป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมชาติ ก็เหมือนที่ตอนนี้นะ ให้ผมได้ พูดข้อธรรมะให้โอวาทแก่ท่านทั้งหลายนะจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะตอนนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผมก็จะพูดไป จนกระทั่งถึงประมาณ สิบนาฬิกานะสิบนาฬิกานั้น มันต้องมาถึงอย่างแน่นอนทีเดียวแต่ตอนนี้มันยังไม่มาถึง ก็ต้องอดทนรอไปก่อนนะ เราอยากให้มันมาถึงมันก็มาถึง เมื่อมันมาถึงไม่ใช่มาถึงตอนอยากแต่อยากก็ได้เหมือนกัน เราไม่อยากให้มันมาถึงมันก็มาถึงเมื่อมันมาถึง ความไม่อยากของเราก็ ไม่ได้มีผลต่อการมาถึงของสิบนาฬิกานั้นอันนี้ก็เป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมชาติ เราอยากให้มาถึงไวกว่านี้ มันก็มาถึงตามวาระของมันนั่นแหละ เราอยากให้มาถึงช้ากว่านี้ มันก็มาถึงตามวาระของมันนั่นแหละ